เป็นรถบ้านรถสวยครับ ออกง่ายครับผม ไม่ยากอย่างที่ผมคิดไว้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะคะ วันนี้เช้านี้ฤกษ์งามยามดีด้วยเป็นวันพระด้วยนะคะ อากาศแจ่มใส เรามาปล่อยรถ SUV New Fortuner นะคะ เครื่อง 2.4V ขับ 2 ปี 17 เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะว่าท่านลูกค้ามาจากที่ไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรและมาจากที่ไหนคะ
ผมชื่อกบนะครับ ผมมาจากปทุมธานีครับ ตลาดศรีเมืองครับผม ได้มาออกรถที่นี่ครับ ผมติดตามทางเพจแล้วผมชอบว่ารถสวยดีครับผม เป็นรถบ้านรถสวยครับ ออกง่ายครับผม ไม่ยากอย่างที่ผมคิดไว้เลยครับ
แล้วทำอะไรอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองคะ
ผมทำอาชีพค้าขายครับ ผมขายผักอยู่ที่ตลาดศรีเมืองครับ
ในการออกรถของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ตอนแรกคุณกบแจ้งว่าเฮ้ยน่าจะยาก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะและการบริการเป็นยังไงบ้าง
ออกไม่ยากครับ ออกง่ายง่ายมากเลย แล้วบริการดีมากครับ ติดตามเรื่องให้ทุกอย่างจนได้รถเลยครับผม
ฝากอะไรกับลูกเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นิดนึงค่ะสำหรับทุกอาชีพในการจัดรถ New Fortuner รถ 7 ที่นั่งค่ะ
ขอฝากกดติดตาม Car2Care ด้วยนะครับผม เป็นรถบ้านที่สวยมากออกง่าย รถสวยจริงๆครับ รับประกัน
ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลกับพี่กบนะคะก็ฝากรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วยฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะคะใครสนใจตัวรถ SUV 7 ที่นั่งติดต่อเปิ้ลโดยตรงนะคะ 085 905 4227 085 905 4227 วันนี้พี่กบออกรถ New Fortuner เครื่อง 2.4V ขับ 2 ปี 17 ไปขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังๆนะคะเช้านี้นะคะค่ะเปิ้ลกับพี่กบก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ